ครับผมนี่ก็เป็นการทดสอบอ่าเลนส์ใหม่ พอดีได้เลนส์มาใหม่ ตอนนี้ถ่ายเป็นอ่า เอช แอล จี นะครับผม ได้เลนส์มาใหม่ก็คือเป็นเลนส์อ่ายี่สิบแปด เจ็ดสิบ เป็นเลนส์ kit นะ ผมเอาเลนส์ห้าสิบ เอฟ สอง ไปแลกมา เป็นของ Viltrox นะ แต่ว่าผมอยากลองอ่า เห็น <laughs> เหมือนเดิมอัดวิดีโอปุ๊บเสียงรถมาอย่างแรงเลย ก็คือ อ่าเห็น ทางเว็บนอกทาง ฝรั่งเขารีวิว ตัว ไม่ว่าจะเป็น ถ้าจำไม่ผิดนะยี่สิบแปด หกสิบ ตัวที่มาพร้อมกับพวก เอ เจ็ด ซี กับพวก Full Frame รุ่นใหม่ๆ แล้วก็จะมี ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ ตัวเนี้ยที่มันจะดูใหญ่ คือ อ่า บางทีเราติดรูปลักษณ์เนาะ จริงอยู่ว่าตัว ตัวตัวใหม่อาจจะดีกว่า เล็กกว่า แต่ผมว่า ความใหญ่ของตัว ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ เนี่ย ตัวที่เป็น ของ Full Frame รุ่นเก่า ผมมองว่า ถ้ามันใหญ่มันก็จะดีนะสำหรับผมนะ มันก็ชิ้นเลนส์มันก็จะใหญ่กว่า มันก็จะโอเคกว่า ผมก็เลย เลือกเปลี่ยนตัวนี้ ซึ่งเป็นเลนส์เก่านะ น่าจะเก่ามากเลยแหละ ดูจากตัวกล้องละเจ้าของกล้องเอามาตัวกล้องก็คือเป็น เอ เจ็ดสอง อะ น่าจะเก่ามากเลย ไม่ต่ำกว่าเลนส์นี้จะไม่ต่ำกว่า แปด ปีนะ ผมว่าเกินด้วยซ้ำ เอ เจ็ดสอง น่าจะออกปี สองพันสิบสี่ สิบห้า มั้ง เป็น สิบ ปีแล้วแหละ ผมตีไว้นะ เป็น สิบ สิบ เกือบ สิบ ปีประมาณนั้นแหละ แต่ว่าผมจะลองดูนี่ถ่าย เอช แอล จี ว่าใช้ได้หรือเปล่า สำหรับคนที่แบบ เฮ้ย เราเอามาทำแบบนั่งพูด แล้วก็ เราซื้อกล้องพร้อมเลนส์ kit มาก่อน แล้วอนาคตเราค่อยอัปเกรดทีหลัง ว่ามันเพียงพอไหม หรือว่า เราจะซื้อตัวกล้องเปล่า เสร็จแล้วก็ จัดเลนส์ดีๆไปเลย แต่สำหรับผมนะ จากที่ผมเล่นกล้องมาหลายปี ผมแนะนำว่าถ้าจะซื้อ กล้องสักตัวหนึ่ง ซื้อพร้อมติดเลนส์มาเลย หนึ่ง ก็คือเราจะได้ทดลองใช้ สอง มันจะราคาถูกลง แล้วก็ มันจะเป็นเลนส์ที่ครอบคลุมระยะ แม้ว่าตัวค่า f-stop เขาจะไม่สูงมาก อันนี้ก็จะเป็น f สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก เมื่อซูมสุดที่ เจ็ดสิบ นะ แต่ว่าตอนนี้ผมผมตั้งอยู่ระยะสุดแขนพอดี ก็อยู่ระยะ ยี่สิบแปด ก็ได้ภาพ ผมก็มองว่ามันมันก็ ความกว้างผมพอดีนะ ผมใช้ ยี่สิบสี่ ถ้าเป็นระยะนี้มันสำหรับผมผมว่ามันกว้างเกิน ประมาณนี้แหละกำลังดีเลยสำหรับผม ยี่สิบแปด สุดมือก็อันนี้ แล้วก็ ลองดูถ้าเอาของเข้ามา close up ว่าเขาจะ เบลอหลังไหม แล้วก็เขาจะ ดูไหม อันนี้มาประมาณ หกสิบ เซนนะ ว่าเขาโฟกัสให้ไหม เดี๋ยวดูอะไรอีกดีเนาะ อ่ะ หน้ากล้องแล้วกัน อ่าดูว่ามันโอเคไหม แล้วเรารับได้ไหม กับเลนส์ kit แบบนี้ ก็ลองดูครับ อันนี้เป็น เอช แอล จี นะ เดี๋ยวผมจะไปลองถ่ายในโปรไฟล์ซีอื่นบ้างว่ามันโอเคหรือเปล่า คือผมตั้งตั้งค่าเอง ลองทดสอบเองแล้วก็ ไอ เอส โอ ตัวนี้เป็น ห้าพัน เอช แอล จี ถ่าย สี่ เค อ่า ห้า อ่า สี่ เค ยี่สิบห้า เฟรม แล้วก็ตั้ง speed shutter ที่ หนึ่งทับห้าสิบ อืม โอเค ประมาณนี้แหละครับผม